ลูกศิษย์ฮือฮาหลวงปู่มหาศิลาเข้ากรุง หลวงปู่มหาศิลาเมตตาปลุกเสกวัตถุมงคล พระพุทโธน้อยย้อนยุคแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม ภายในพิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือนวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ ในช่วงเย็นวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสกเดี่ยวนำฤกษ์เป็นกรณีพิเศษ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มของหลวงปู่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี วัตถุมงคลรุ่นนี้ทางวัดจัดสร้างขึ้น เพื่อสมทบทุนเพื่อบูรณะพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์ วันที่ 12 มิถุนาที่ผ่านมาเป็นพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์ และพุทธาภิเษกใหญ่ในวันที่ 7 กันยานี้
ครับตอนนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพระเกจิอาจารย์ที่มีกระแสร้อนแรงที่สุด อยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุมงคล คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับที่พิพิธภัณฑ์ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ
สิสร้างหาทุนมาซ่อมโบสถ์ครับหลวงปู่ครับ สร้างวัตถุมงคลแม่ชีครับ
ครับ
อ๋อได้ยินครับ
เห็นแต่หนังสือม่วนโอ้บ่ได้ไปเด้ออยู่
ครับผมแล้วหลวงปู่มาเมตตามากฟันแบบ นี่นะครับ
วันที่3กัน วัดมีระฆัง
วันละครั้งนะครับ
วัดมีระฆัง
วันละครั้ง
ครับตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ นะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับวัดสัมพันธวงศ์นะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
โอ้ยเพิ่นขังคนย่าง
หลวงปู่จะพรมน้ำมนต์นะ
เฮ็ดรูปหล่อหลายบ่
เฮ็ด หลายอยู่ครับผม เป็นกระเพาะป่ะครับ
อัน
999ครับ
บ่ ว่าจะเฮ็ด10,000เลย
โอ้โห
มันเฮ็ดได้เท่านั้น ไปประพรมให้ลูกไงเพิ่นนะ
ท่านให้ไปพรมที่รูปใหญ่นะครับ นะน้ำมนต์นะ รูป หน้าคุณแม่บุญเรือน นะครับ
เคยเห็นแต่เพิ่น
แล้ว
มันรูปลอยน้ำลงนอน
แล้ว
นะ บ่อันเคยเห็นรูปเพิ่นน่ะลอยน้ำลงอยู่
ขอ ให้หลวงปู่ให้พรหน่อยนะแฟนรายการ
ที่ เลื่อนตะกี้เตือน
หลวงปู่ครับขอพรแฟนรายการนิดนึงปู่
ฮะ
พรแฟนรายการนิดนะฮะ
อวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อยครับหลวงปู่ครับ
เอาป้อนจังได
<laughs>
ให้พรลูกหลานนะครับหลวงปู่
อัน อยากได้แต่เงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ทองอายุวรรณะสุขะพละ ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเท่านั้นเนาะ
สาธุครับ
ปรารถนาอะไรได้อย่างนั้น
ครับปรารถนาอะไรได้อย่างนั้นนะหลวงปู่ให้พรสั้นๆนะครับ
อันคนอยากได้แต่ของ
<laughs>
คนดูแลพิพิธภัณฑ์ คนดูแลที่นี่ครับ ศิษย์เอกหลวงพ่อเจ้าคุณโต คนดูแล ปู่เข้าหัวให้หน่อย คนดูแลที่นี่
เจ้าอาวาสสี่องค์ เป็นอรหันต์หมด ห้อยคือคาแค่วัด แล้วเขาเจ้าขี้ข้านเกิดอีก
ครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเมื่อกี้ผมนะก็ขอพรให้แล้วนะให้แฟนรายการนะครับท่านให้พรนะครับ
ถวายปู่
ครับก็เป็นครั้งนะไม่บ่อยนะฮะที่หลวงปู่มาที่กรุงเทพมหานครนะฮะวันนี้มาที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ นะท่านมานะท่านอารมณ์ดีนะครับวันนี้ฮะก็มาเสกวัตถุมงคล นะ คุณแม่บุญเรือนด้วยนะท่านนะท่านอารมณ์ดีนะครับนะฮะ นะหัวเราะตลอดนะครับ
รังแกแป้งสันที่ดี
นะวันนี้ท่านพูดถึงเลข30ด้วยนะ <laughs> นะ30ก็คือว่า30เนี้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นะ เดี๋ยว30นี้เราจะไปที่วัดนะครับนะ ไปถ่ายทอดสดอีกครั้งนะ ก็ติดตามกันได้นะครับ
โอ้บ่อัน ของพระนี่ช่วงมันเป็นเจ็บมา
<laughs>
ไม่เข้าหลวงพ่อวัดปากนะ
ปู่จำได้ไหม
นะ
พี่หนุ่ยไง
ก็พี่หนุ่ย
พ่อใหญ่หนุ่ย ไม่ใหญ่เก๋ไม่ได้มา
เจ๊ โอ้อันนี้โหแล้วเนาะ
อืม
อันไม่ใช่
พี่มาหาหน่อย
อันให้ดอกหัวคนชื่อหนังสือดีๆ
โอ้โห สาธุครับหลวงปู่ <laughs> ได้อานิสงส์ไปด้วย
อ๋อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่
<laughs> นะฮะ หลวงปู่ นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะตอนนี้นะท่านมาที่พิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับก็เสกวัตถุมงคลนะ
ไม่ใช่น้ำตาล โอ้ อันนั้นอยู่เล่าเยาวเลศ
<laughs> ครับนะ ก็วันนี้นะ Kampeenews นะครับ ถ่ายทอดสดอยู่นะครับที่วัดสัมพันธวงศ์
งานเสีย เป็นตัวหาย